คำนิยม ของธนาคารจิตอาสา
เวลาเป็นของขวัญล้ำค่าที่ทุกคนได้มาเท่ากันในแต่ละวัน ในตลอด 24 ชั่วโมงนั้น เราแต่ละคนล้วนใช้ชีวิตโลดแล่นบนวิถีทางที่แตกต่าง บางเส้นทางร่มรื่นสะดวกสบาย บางลาดชันและบ้างขรุขระมีภัยคุกคาม บางช่วงชีวิต เราคงได้เดินบนทางที่ไม่ถูกใจและยากลำบาก เราอาจพยายามหาทางสายใหม่ หรือพร่ำบ่นว่าเมื่อไรจึงผ่านทางสายนี้ไป เราต่างเสียเวลาไปในการเดินทาง แต่อาจหลงลืมไปว่า เราสามารถให้เวลาเพื่อดูแลตัวของเราเองได้เช่นกัน ธนาคารจิตอาสาเชื่อว่าการอ่านเป็นการใช้เวลาอันอัศจรรย์ ถ้อยคำและข้อความที่ผ่านตาจะสะท้อนให้เห็นให้ทบทวนการเดินทาง เนื้อหาเรื่องราวจะช่วยให้เราได้พักได้ปล่อยวางใจ ขอให้เราได้ขอบคุณตัวเองที่ใช้เวลาอันมีค่านี้มาอ่านเพื่อดูแลใจ เมื่อเรามอบของขวัญเวลาให้สำหรับใจ ความเป็นไปได้ใหม่จะมีให้เราเสมอในทุกเส้นทาง
ธีระพล เต็มอุดม ผู้อำนวยการธนาคารจิตอาสา